สองคนที่เกี่ยงกัน
เอามันเอาหอยแล้วมันจะแตก โอ้ ยังวะเกลียดแม่งเลยวะ
อ๋อยอมมาถ่ายกันนี่ล่ะ อันนี้ดูบ่เอาเรารอกันเถอะ เสียมมาไหมบ่เสียม
อืม
ที่ยัง
โอ้ย โอ้จกมาสิได้กินบ่
เนี่ยไปไปจัก
ช่วยบอกเกลียดไปที่ล่ะ
บ่ลงมาจ้ะ ไปจักมันสิใส่เสียม สมมุติบอกผู้เฮ็ดเป็นก็ได้
อ๋อออกมาเบิดหมด
ใส่เปลวมัน อยู่ตรง อยู่ตรงนี้บ่
เออแซวอยู่ทั้งนี้ละ
อาทุ่งไว้แล้ว
เอามันแล่นออกแล่นไปใส่มันฟาเขายำเหยียบโลดเดียว
โอ้ใจสั่นมัน
โอ้ย มึงว่ากูเลยนะแต่เกียมากู
โอ้ยเสียมบ่มามันก็แล้วแล้วสิ
อ่าฮะช่วยบอกเกลียดเลย
อยู่ปยาอยู่ลงไป เขาเสียมากลนๆเลยจังกระจกสางออก ซูมซูมซูม นี่นี่มองหูหนูที่เขาว่าเห็นมือ นี่นี่เด้อเด้อหนูหนูเสียงมานี่ โดกหาวเลย โกนไว้ก็ลองกลกูแท้ แล้วมาที่เสียมน่ะ
ก็บอกเขียนนี่แหละ โอ้
หนูแม่คนหนูเหรอวะ เจ๊แกมาปีนหูเบิ้ลนี่แจ๊ก
กูมันหลายที่
เฟื่องงัดเอาเฟื่องงัด
นี่กูว่านี่
กูสิเบิ่งดอก โอ้ยคนซ้ำนั่นบ่สิได้
หูนี่มันอยู่
เอาที่ล่ะคนที่ล่ะซั่น
เสียมบ่มีเว้ย
มันใส่ดอก
ออก
ถ่ายทอดสดทางช่องแคทเทิลไล
เพราะว่าโทรไปหาบักเขียนเลยมึงเอาเสียมันนะ
โทรบ่ได้เด้
ผมผู้ใดก็ได้
ถ่ายทอดสดอยู่
กูเดี๋ยวลงมา
เอา
ต้องกูเลย
มาน้ำกูมาน้ำกู
เป็นหินด่านเลย ได้ได้
ดีไซน์เลย
ตัวกูอีกแล้ว เต้นกูเลย โซ่โซ่หินเสียม ตอนนี้เมื่อยบางสิ ตอนนี้เมื่อยแห้งแล้ว
โอ้ยถ่ายตั้งใจเลย
มาใส่กัน
เอาเสียมลงมานำ เสียมอยู่หันแล้วที่มันหัว เออสองอันก็ได้นี่อยู่สองอันอยู่หัน
บ่ใหม่วะ
ถ้าแนวลงมาถ้าแนวลงมา
เอาเพิ่มกันนิดเดียว จะได้มีเปรียวมันนี่
ถ้าแนวลงมาจะกันอยู่
อุ้ยอุ้ยบางทีนะ อุ้ยเหี้ยได้ คนใหม่
เออไฟมาไฟมาดู
จุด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 ให้หน้านี่ที่ไม่ใช่หนูนั่น
อยู่กันแท้เลยเว้ย
เออมันหินด่าน
ขวดกินลงหัน
เขาจูเนี่ยสิเดียวนี่ เขาอูดเอาอูดเอา
นกก็ต้องม้อยมันนั่น นี่บวกนี่บี้อีก
รู้จะรู้
ก็ไฟมาที่ล่ะ
ปากที่จะเป่า ไปตำรวจ
เออข้างนกบาทเนี่ย มีใครอยู่สามหน่วย
เฮ้ย หมูสัตว์เอ้ย มามา เมื่อทายกันหน้าย่ำเก็บทายกินทายอยู่
เนี่ยใส่มาให้หน้าหน่อย
ไฟมาเลย
ได้เว้ย
พัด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 
ปัดไอ้ผัด ไอ้ผัดเดียว
พูดอย่างเดียว
เออมันหินด่าน
ใส่ท่วมคนครับ ใช่เสียวยังขวัญมีได้เข้าไปเนี่ย
เอาเสียมันตัวออกดีครับ
ห่อนไม่ได้ไป
ปลากูตายไปอยู่ได้บ่ หาฝืนมาดังดีๆ
ปลาดุกครับปลาดุก
โอ้โหนี่มีแผลแล้ววะ ไม่ได้ก็ได้
มันคือบอกกันเลย
เออมันใจของแพงมันของเดียวมันใจของเดียวเนาะ
หูเบี่ยวมีแท้กูหูเบี่ยว
เสียมัน
บ้านเป็นเสียบทิ้งห่างใหม่
ตามไปดู โอ้ยัด ยังก่อเสื้อเพิ่งบ่ เสื้อเพิงเฟืองอย่างดี เจ้าของงานเจ้าของงานนี่ดิ
คนยังเป็นตนายเนาะ นายศาสตร์
คนยังก็เป็นตนายเดี๋ยวไป
เดี๋ยวเดี๋ยวหากูเพื่อนเดี๋ยว
แดงท่ายกันท่ายครับ
หากูเพื่อน
กูอัน
ไอ้เบิร์ดเบิ่งดูมัน
เปิดจังได๋ถ้าดิพ่อเขาไทยจะเหลียวงานฮอดเห็นหนูพุ่นเด้
เปิดเปิดเปิดทีเดียว
อืม
เอาไปลงเน็ตจ้ะ
เอ้ยลงอยู่ในสไนเนี่ย
ได้ลงคนเลย อ๋อทุกคนกูเลยกูเห็ดเล่น
มึงดูเห็นกูตาย
เห็ดเล่นแล้วนะดู
ห้องดากแล้วนะมึง
เอาซื้อไป
เห็นไหมไม่โหลดเห็นไหมไม่โหลด
ไม่เมียงบ่หน้าเขาเจ้า
เห็นไหมไม่น่าเขาเจ้าพวก
ไปไกลแท้
ดับไฟป่าเอาหนู
เอาดับ เอาเอาเบื้องมาใส่อีกด้วยเหรอท่าหน้าท่าหน้า
ใช่คนจั่วทางไหนนี่
โอ้ยจังเบ้าจังเบ้าแม่ง
คำเขียนอยู่ลงมาคำเขียน
นี่ออกนี่แล้ว
ฮะ
กินหูนี่ไป
กินหูนี่บ่
เห็นบ่วิธีเขาดีจะได้ดู นี่แหละมึงเบิ่งวิธีวิชาหากิน
จำไว้ลูกร้านเลย
<laughs>
อยู่ตรงหน้า
คนนู้น
สวย
โอ้ย
กูมู
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ใช่
ว่าน้ำท้ายแต่กูไม่ท้ายอื่นนี่พี่
เอา
เอาไปมา
พิซซ่าหากินมันอยู่อันพี่ใหญ่ในบ้านด้วย
ไปมา
ก็ไฟอีกล่ะ ก็ไฟลอยอย่างดีเอา
เดี๋ยวมึงโซ่ฟ้าตาตีขนาด
เฮ้ยท้ายโลดท้ายโลด
ที่ว่ายาก
ปลาตาแตก
บ่ว่าหรอก
เอ้า ใช่ทำเจอ
เออเอาอีกเลยอุดไว้แล้วบ่ อุดแล้วบ่เฮ้ย
ดูเลี้ยวนี่
เจ้าคนไปกินตัวคนไปใส่
บอกเลยบานค้อน
เบิดบอก มันแปลว่ามีคำนะไฟไหม้สัน โคตรไหม้กูเบิด
นะ ไม่มันไปไหนมันนี่แหละ
ของงาน นายบ้าน
เอาเลยสามก้อน
หูยูเบิดล่ะ
มีสำนีเดี๋ยวสำนี
เสียง
ในบ้าน
เอาหูไหม
ก้นเข้าไปมันบ่ถึงในเสียงมันก็บุกโจกเลย
อ๋อมึงเอากระจกก้นมัน เบิด ผู้พนมดีพุ่นแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคน
มอยก็บอกแต่นั่นอีเสือเลยนี่เป็นจังได เป็นจังไดเดี๋ยวนี้
ยากขนาดเลย
เอาละบ่เอาละบ่นี่ได้เห็นแล้วบ่หนูเหนือ
นั่งขาเรือมที่ขาเทียมอยู่
หูสนั่น
ยากขนาดเลย ปล่อยแล้วพอเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เต้มึงหูนะมึงได้เลยบ่
โอ้โห
ก็ตีนกันนะ
จากกันดา เออใช่เห็นห้องซิวเห็นใช่
ไปก้นหูไหมไปเดียวเดียว
อ๋ออูดเบิ่งตัว
มันนี่สุกหูเลยบ่เดี๋ยวนี้
มีทุกหูเลย แล้วหูขี่เปียกนั่นสุดท้าย
ใจกี่เปียที่พูด
พูนหูแหลกเลย
โจกเว้ย กูมีแต่ของเหรอเนาะ เอาหลวงมาใช้อย่างเดียวเลยเดี๋ยว
หลวงแม่ง
คนจนหมุนไปเลยมันได้สิมันแล่นให้มึงอยู่นี่
ต้องได้เด้
ได้ได้ขั้นกลล่ะ
บ่เสียเมื่อยฟรีเด้นี่
แล้วก็
คนดิคนดิ
คนหนูเมื่อยไปเปลืองหมาอีกได้ขึ้นเปลือง
เรื่องหมายดีแล้วมาแล้ว
คุณสี่เปลืองหมาเอาอีกเด้นี่เฮ้ย ว่าคนหนูเปลืองหมาเลยบ่ได้กินหนูเลย
กินหมา
เออ โอ้ บักสัตว์
ดินทั้งไต
เดี๋ยวหางมัน
คน
เฮ็ดหยังคือบ่ลงมา
นั่งพอแล้ว
นั่งเฝ้าเราอยู่
เรายังเราเบิด
เราควร นั่งเฝ้าขวดมัน
โจกเข้าไปเลย
โจกโจกเพิ่งโจกเก่งอยู่แต่ก่อน
ยกเสหูอีเสือแล้ว
โจกเรียกจังสิบ่โจกเรียกจังสิบ่ เฮ็ดจังสิว่าอยู่ดิ
ยกหูหนูจังเฮ็ดจังไดแล้ว
หามุมได้เลย
ออกได้วงสวิงหลังหัวแตกงานดามเตรียมกันได้ไหม
โจกเข้าไปเริ่มเบี้ยว
โทรศัพท์ซุ่ม
กวนกูบ่โด
ควรเปล่ายืนอยู่ซื่อไอ้มัวนี่
แย่ยังบ่แย่มันแย่ห้องดากกัน
ลองน้ำเสีย เรื่องนี้เป็นอยู่บ่เด้ ที่เป็นภาษามัน
มือบ่พายทอล่าน้ำโดน สร้างว่ามาขุดตอนเขามาแน่นอนเนาะ สุมแมงหดเขาเบิ่งเป็นเขาตกแตกไปเลย
มันใกล้กัน
เห็นบ่เคยกาวะ
โอ้ยเลิกขนาด
แต่
มันเดียวกันเลยวะ
อ๋อมันไป
พูดไปเรื่อย
สอดออกคุณไม่ได้
ๆโค้งมาใส่ตัวนี้แหละ
ไงเถอะ
พนักงานเนี่ยมีเซนเดียว
มันยังอยู่นี่
นี่เอาฝึก
บุญเลิกขอโทษบ่จังนี่